สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมพระสมเด็จอรหังนะครับ เป็นรุ่นอรหังเงินล้านนะครับของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมสำหรับพระสมเด็จที่อยู่บนมือผมนี้เป็นหนึ่งในห้าพิมพ์ของชุดอรหังเงินล้านนะครับผมเป็นพิมพ์เล็กที่อยู่ตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ติ้ง เห็นไหมครับผมที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับอ่าก็จะเป็นองค์ที่เล็กที่สุดเลยนะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับอ่ะเรามาชมดู อ่ะองค์ที่อยู่บนมือผมกันนะครับนี่นะฮะก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลตระกูลพระผงนะครับ ของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะอรหังเงินล้านนะครับ จัดสร้างในปีสามเจ็ดนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ มวลสารก้อนมวลสารนี่เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อหามวลสารก็ดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่นะครับมันๆนะครับเห็นไหมครับ ซอกแขนก็จะลึกเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวซุ้มก็คมชัดนะครับ เห็นไหมครับ รัศมีที่ขึ้นมาก็คมๆเลยนะครับเส้นรัศมีนะครับ เห็นไหมครับรัศมีที่ขึ้นมาครอบตรงเอ่อศีรษะองค์สมเด็จอยู่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับคมๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับด้านหน้านะครับอ่ะเรามาชมดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับเขาก็จะมีคำว่า อรหังนะครับแล้วก็จะมีคำว่าหลวงปู่หยอดนะครับได้หลวงพ่อหยอดนะครับเห็นไหมครับ บางคนเขาก็จะจะเรียกเป็นหลวงปู่หยอดนะครับบางคนเขาจะเรียกเป็นหลวงพ่อหยอดนะครับ นี่นะฮะมีคำว่าอะ ระหังนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ด้านล่างก็จะมีคำว่าหลวงพ่อหยอดนะครับ บางชุดก็จะมีเส้นเกศานะครับของหลวงพ่อนะครับ ออยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับก็หยิบขึ้นมา ส่องพร้อมกันได้เลยนะครับว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับหลวงปู่หยอดนะครับท่านก็เป็นพระเกจิดังจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ในอดีตนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่ดังมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคล เชือกไหมเบญจรงค์ของท่านนะครับ โด่งดังมากๆเลยนะครับ สำหรับหลวงปู่หยอดนะครับ ท่าน เรียนวิชามาจากหลวงปู่ใจนะครับ อ่าแล้วก็อดีตเจ้าวาดวัดแก้วเจริญนะครับ พระครูเปลี่ยนนะครับ ท่านก็ไปเรียนวิชา มาจากหลวงปู่ใจก็ได้วิชา ตะกรุดโลกธาตุนะครับ มานะฮะ นี่นะครับ แล้วก็วิชาต่างๆมากมายนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลตระกูลพระผงของหลวงปู่หยอดนะครับ ที่ราคาเล่นหากันก็ ยังไม่แรงนะครับผม ถ้าเป็นชุดก็หลักร้อยปลายๆเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าแยกองค์เป็นองค์แบบนี้นะฮะ แยกเป็นองค์แบบนี้ก็ราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับรายละเอียดนะครับ คมชัดนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่นะเห็นไหมขอบตัดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะฮะ นี่นะครับเม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมครับ อ่าเม็ดมวลสารชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ